ดีครับทุกคนช่วงนี้นะครับเกม gartic phone เนี่ยครับกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากเลย วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรแกรมที่ทำให้เล่นเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับ โปรแกรมที่ว่าครับก็คือ SuperDisplay ครับ โดยโปรแกรมนี้เนี่ยครับจะทำให้โทรศัพท์นะครับมีหน้าที่เป็นเหมือนเมาส์ปากกาสำหรับวิธีใช้นะครับคือโหลดแอป SuperDisplay นะครับจากลิงก์ด้านล่างนะครับ ทั้ง Android และ PC ครับ จากนั้นครับกดเข้าแอปในโทรศัพท์นะครับ มันจะขึ้นตามนี้เลย ต่อครับ หลังจากกดเข้าแอปในโทรศัพท์แล้วนะครับ ให้กดเข้าแอปใน PC ครับ จากนั้นนะครับกด Connect via Wi-Fi นะครับ จากนั้นครับเอา IP ที่อยู่ในแอปนะครับ มาใส่ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ โปรแกรมนี้ ขอให้มีความสุขกับการเล่น Gartic Phone นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ